สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พาพี่พาน้องมาตะเสาคือเก่าพี่น้องตะเว้นกำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เสาสวยๆพี่น้องประมาณ เจ็ดโมง มาตลาดช่องจอมคือเก่าพี่น้อง ตลาดสดตลาดของปลา ตลาดเช้าพี่น้องช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิมีหยังแน่ เบิ่งราคาของราคา ปลาปลารด หนูนา ปลาเสี่ยม ครับตลาดนี่คู่มือเด้อพี่น้องเด้อตลาด มีทุกวันหลังโลตัสพี่น้อง หลังโลตัสมีทุกมือตลาด ไปติดตามกันเบิ่งพี่น้องกุ้งกุ้งพี่น้อง กุ้ง นี่คนหลายพี่น้อง คนหลายคนหลายเอ้า
รถแปดสองสี่อยู่ไหน
เนื้อข้างหลังครับ มื้อนี้คึกคืนพี่น้องใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว เป็นขนมพี่น้อง อืมขนมขนม เกือบจะปีใหม่แล้วเกือบปีใหม่แล้ว
มันมันมันจะ
เตียงพี่น้องมีหอเตียงขาย
ยี่สิบไม่ได้พออันนี้นี่นะมีแต่
อืม
กุ้งไอ้นั่นสวยด้วย
เออให้เจ๊เก็บ
ส่งให้หน่อย
มีไอ้
สามเจ็ดสองหก
หาโลแปดมาคอแก
ไอ้
เยอะไหมแม่
แมง
นี่สามถุงเลย
แมงยีซ่อน
เออไป
แมงยีซ่อนแล้วก็กุ้งเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นเป็นปลาเบ
มาพอ
ปลาแก้วพี่น้อง
ไหน
ปลารดเนาะพี่น้องปลาเสี่ยมมีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเสี่ยมหลายเลยนี่ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมหลาย นี่เป็นหอยพี่น้องเป็นหอยเป็นมัน มื้อนี้บรรยากาศร่วมคนหลายพี่พ่อค้าแม่ค้าหลายพี่น้องมือ หลายทั้งนั้นจะเป็นเห็ดเด้อพี่น้องเป็นเห็ด เห็ดแห้งเห็ดแห้งเห็ดแห้ง เห็ดแห้งมื้อนี้ พ่อค้าแม่ค้าคนไทยหลายพี่น้องนี่ หลายโอ้โหสวัสดีครับอืม ฮะ เขมรก็หลายเนาะ <laughs> ไทยปะปนคนเล่กันไปเนาะ สวัสดีปีใหม่น้อง เป็นหวายพี่น้อง มื้อนี้การซื้อการขายคึกคืนพี่น้องคึกคืนคือ ทางนั้นก็สิเป็น กุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทานเป็นอย่างเป็นทานเป็นปลาแก้วพี่น้อง เป็นกุ้งครับเป็นกุ้งหลาย เป็นกุ้ง
ไม่ต้นที่ผิ
เป็นกุ้งพี่น้องทางไหนอยากหูราคากะ แวะแวะเข้ามาถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยากหูราคาแวะเข้ามาถามเอา พ่อค้าแม่ค้าส่วนมากคนก็เว้าไทยได้พี่ช่วงนี้ ตลาดช่องจอมหลังโลตัสพี่น้อง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง ปลารถมื้อนี้ก็เนี่ยโบโบก็สองร้อยสิบบาทพี่น้อง
Em thì lên quạtเนี่ย เอาlàm dây chi chạy cây mấy tuổi แม่ปลาซิวไหม
ปลาเสี่ยมพี่น้องปลาเสี่ยม นี่เป็นปลากระเดิดเด้อปลากระเดิดตัดหัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยห้าสิบหกบ้านใกล้ใกล้เกลือละ
กุ้งพี่น้องเป็นกุ้งเป็นไอ้หลายอย่าง กำลังมาเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ใกล้สิปีใหม่พี่น้อง ใกล้จะปีใหม่กับหลังโลตัสเด้อพี่น้องเด้อเขามาโลตัสเด้อเขามาในช่องช่องของไอ้ ช่องของไอ้ เซเว่นครับตรงข้ามเซเว่นมาเลย แล้วพี่น้องที่เห็นตลาดนี่ สิมี สิมีทุกเช้าพี่น้อง ทุกเช้าทุกเช้า ทุกเช้าพี่น้องที่เข้ามาพี่น้องที่เห็นของสดของปลา เป็นหอยเป็นปูเป็นปลาอยู่ในนี่แหละพี่น้อง เป็นหอยหอยกระหลายพี่น้องหอยหอย ถ้าผมก็เป็นปลาคอพี่น้องเป็นปลาคอเป็น แมงดาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแมงดา กำลังเลือกแมงดา
ฉีกแบบนี้ตายนะ ตายเลยนะ อันนี้ตัวเมียตัวตัวเมียตัวนี้ นะตัวเมียเอง หาตัวผู้ไม่ไม่มีใช่ไหม
Nó ban họ tế đã trên đấy trăm hội. Họ tế trăm hội cái họ tế
À, nó hai ta vô trong học nào nó trong học.
ทำไมล่ะ เนี่ย
เฮ็ดโลเท่าไหร่
เอาไปเฮ็ดจังไดกิน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบดโอ้เขาไปลาบไปนี่แหละเนาะไปแซ่น้
แซ่น้ำแล้วก็ ลาบ
ำลาบแซ่น้ำอ่อน
อืม แมน
เฮ็ดบดกิโลเท่าไหร่ เฮ็ดบด สามห้า
สามหาพี่น้องเป็นเห็ดเด้อ
เฮ็ดบด
เป็นเห็ดแห้งพี่น้องเห็ดเห็ดกระด้างแห้งๆอืม อืมข้างหลังหลายพี่น้องโลสามหา หอย
หอยปูปลาเอียน
หอยก็ โอ้ยดอกใหญ่
อันนี้เศร้าบาท เศร้าบาท
ง่ายหอยเนาะ
ใหญ่ใหญ่
ไงดี
นะ
เศร้าบาทพี่น้อง
หอยไงหอยไง
มื้อนี้การค้าคือคือคืนคือคืนพี่น้องคนเออคนหลายเนาะ อืม คนหลายมื้อนี้ เป็นแม่ค้าคนไทยก็มาหลายเป็นพ่อค้าคนไทยมาหลาย ของก็หลายพี่น้องของก็หลาย
มันเอาไปเยอะเลยยังไม่เย็นอ่ะพออ่ะ เอ้ยรถเข็นมวยเนาะรามเอ้ย ราม
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อตลาดช่องจอมฝากเบ้าบันบันทงเนี่ยเนาะพี่น้องเด้อ ตลาดช่องจอมหลังโลตัสพี่น้องมีซุมือเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอยากซื้ออยากขายก็แวะมาเลยพี่น้อง เป็นปลาสดปลารสปลาเสี่ยม หลายอย่าง คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบ้าบันแน่ ครับใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะสองห้าหกห้า อย่าลืมด้วยพี่น้องให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ